กราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านครับ มื้อนี้ผู้บ่าวนายฮ้อย พามาเบิ่งควายงามของแม่ฉวีคือเก่าครับผม หลังจากที่ห่างหายไปสองสามมื้อเนาะครับ ก็พากันลกกาครับลกกาไว้ถ้าดำนากับท่านเลี้ยวดอกครับ ห่างเครือขึ้นมาทายควายจะเข้าก่อนจังไปลกไม้ทันดอก เดี๋ยวมันสิค่ำบ่ได้ทายให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ให้เบิ่งแม่เดียวเนาะ
แม่เดียวจ้า
แต่ว่าในคอกก็มีอยู่หั่นละ <laughs> ผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งหน้าคอกอีกก็ได้ครับเพราะเวลามันหน่อยเนาะ
<laughs>
ทายตัวเดียวก่อน มื้อนี้ แม่นี่สูงเท่าใดครับ
ผสม สูงร้อยสามแปดสามเก้าจ้า
อยู่ที่สามแปดสามเก้าเนาะครับเนาะ
จ้า
สูงร้อยสามแปดสามเก้าสถานะเป็นยังไงครับเนี่ย
ผสมปังแปดริ้วจ้า
ผสมปังแปดริ้วไว้เนาะ
จ้า
ผสมวันที่เท่าใดครับเบิ้ง
ตั้งแต่วันที่หกจ้า
เบิ้งใบในแปลงผสมมือใดล่ะ ปังแปดริ้วเด้อผสมปังแปดริ้วไว้เนาะ วันที่หกหกมิถุนาเนาะ
วันที่หก มีถุนา
ก็สิผ่านรอบอยู่วันที่ยี่สิบหกนี่แหล้วเนาะครับเนาะ
ยี่สิบหก
วันที่ยี่สิบหกรอผ่านรอบเนาะครับเนาะ
แมน
เพิ่นเคยมีลูกมาแล้วจักตัวครับแม่
สองตัวจ้า
ประมาณสองตัวเนาะครับเนาะ
จ้า
เคยผ่านลูกมาแล้วประมาณสองตัวเนาะครับ
เอาไปรุ่นตัวที่สาม
ตัวที่สามในท้อง
จ้า
ผสมปังแปดริ้วรอผ่านรอบเนาะครับ
แมน
สิบกว่ามือแล้วล่ะ อีกอาทิตย์เดียวอีกอาทิตย์เดียวก็รู้ครับผมว่าที่ผ่านรอบแรกบ่เนาะ
จ้า
แม่สิเปิดราคาไว้เท่าใดครับ
แสนสองหมื่นเก้าพัน
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเนาะครับเนาะ
จ้า
ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองไหนคือเก้า
ต่อรองได้เหมือนเดิม เป็นมืดๆจักหน่อยเนาะแม่จูงเพิ่นมาทั้งนี่นะครับ
เอาหกละ
อืมตัวหนาตัวตันดีครับพี่น้อง หยุดก่อนหยุดก่อน
หยุดหยุดหยุด
หยุดหยุดเบิ่งถ่ายก่อนเฮากัน เบิ่งดากมันก่อน นี่ครับถ่ายเพิ่นโอ้ยถ่ายม่นๆเลยเนาะแม่เนาะ
แมน
กกหางก็ใหญ่ดีเด้
นะตัน
นะตันอีหลีครับ
ตัน
อ๋อหลังไหมหลังก็กว้างดีเด้อพี่น้อง
<laughs>
ลำตัวกว้างหนาดีครับ ถ่ายงามเลยครับ ถ่ายเต็มๆเลย
สุดยอดเรื่องงาม
หางกับพัวเนาะแม่เนาะบ่บ่บ่ดอกบ่ด่างเนาะหางก็ได้
แมน บอจ้า บ่มีตำหนิหยัง
เบื้องหน้าก่อนเฮาบัดนี้ หน้าเขาเปิดงามครับโอ้ยเขาคาราบาวตัวนี้ไหม
<laughs> เอ้ยแม่งกระตอม
เขาคาราบาวงามๆพี่น้อง
เอายศยศยศ
ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อครับ
เอายศ
ข้อสองอ่องผูกโบงามๆเลยครับ
แม่งตอมแม่งหยัง
แม่งคือหลายแท้ เอิกบักเผากับบักไง
โอนต้นอยู่
บ้าโต ลำโตกว้างดีนะครับคอขาใหญ่ดีครับ ถุงเท้าขาวสี่ขาขาหลังขาดกำไลเนาะ
จ้า
กีบเล็บกีบเท้าครับพี่น้องเบิ่งกันชัดๆครับผม
สวย
กีบเล็บกีบเท้ามันดีเนาะแม่เนาะ
แมน
เล็บบ่ยาวบ่คีกันครับผม ผิวพรรณดีเลยครับแม่นี่ ให้กินหัวอาหารบ่ครับเพิ่นก็ตัวดีแท้
บัวกินหญ้ากินเฟือง
กินแต่หญ้าแต่เฟี้ยงเฮานี่บ่ครับ
แม่น ว่าอาหารบ่กินเลย
ป๊าดโธ่ เป็นควายที่ผิวพรรณดีเนาะ หน้าไหม หน้าคมดีเนาะครับ มีขวัญสองทางดอกหนึ่งเนาะ มันมีขวัญทัดพร้อมนี่เห็นบ่ มีขวัญทัดมาล่าดอกหนึ่งนี่ครับ จูงไปทางผีด้วยครับฟังให้หน้าสิ แคบจักหน่อย ตัวใหญ่อีหลีครับหยุดหยุด ปาดเบิ่งไล่ข่างครับ เออหยุดหยุดบัดนี้หยุด
หยุดหยุดหยุด เนี่ย
อืมสั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยวแท้
<laughs> เพิ่งห่วงหญ้าเห็นหญ้า
ปาด ตัวดีอีหลีครับมีขวัญ ขวัญหมองนี้บ่แน่ใจว่าตกสวงบ่เด้อพี่น้องซอยกันเบิ่งเด้อครับ
บ่ตกดอก
บ่ตกเนาะอาจสิบ่บ่ตรงตำแหน่งเนาะ
บ่ เออ
แต่ว่าเป็นควายสวงน้อยดีครับ เป็นควายสวงน้อย กินหน่อยๆก็อ้วน ขวัญหมองนี้ก็มีครับ บ่แน่ใจว่าขวัญหาบเงินหาบทองหรือเปล่าเนาะ บ่กล้าเว้า เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่ามันบ่แม่น
ให้
ตัวดีอีหลีครับ
ให้พี่น้องเบิ่งเอา
พี่น้องเบิ่งเอาโลดครับ เบิ่งขาหน้าขาหลังก็งามดีเด้อพี่น้อง
โอ้ยดูดีๆเชื่อง
ควายเชื่องๆเนาะแม่เนาะ ควายเชื่องๆหูๆครับ
โอ้ยโอ้ย
ข้อปลาเข็งไหมพี่น้อง ตัวปลาคอข้อปลาเข็งเลยครับ ปลาตัวตัวดีอีหลีครับตัวดีตัวหนาเนาะ แม่จูงมาฟังพี่นะครับ เฮ้ยให้เพิ่นเป็นไล่ขวาง เอา โอเคจอดจอด
จอดหยุดเออ
พูดนะ ยืนก็งามเลยพี่น้อง ปลาตัว
โดเต้ ใบ
ใบบักซีดาเลย
ไม้เดียวนี่ใบมักซีดา
โอ้ คือเก่าเนาะแม่เนาะซื้อควายแถมเสือคือเก่าเนาะครับ
จ้า แมนซื้อกล้วยแถมเสือเด้อ
ซื้อควายแถมเสือคือเก่าครับของแม่ชวี มีรถส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่าเนาะครับ
จ้า
เออนี่มาไล่นี่แหละจังบ่มืดหยุดหยุด
เยอะเออ
เอาหัวนี่เบิ่งกันชัดๆอีกเทียนึงครับ หน้าเขา เขาคาราบาวครับผมหายากเด้องามๆเลยครับ ตาแต้มแก้มจำครับผม ข้อสองอ่องผูกโบ เบิ่งกันชัดๆครับพี่น้อง งามงาม ตัวใหญ่ๆหนาๆเลยเนาะ
ใหญ่นะ
เหมาะที่สิเป็นแม่บอกเลยครับ
จ้า
คันติดท้องปังแปดริ้วมากอะสุดยอดแล้วล่ะครับ
ยอด ผสมเองอยู่คอกเด้
ผสมอยู่คอกแม่ชวีเนาะแม่เนาะ
อ จ้า
เปิดราคาไว้แสนสองหมื่นเก้าพันเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้า
ถ้าพี่น้องสนใจก็ ติดต่อหาแม่ชวีได้เด้อครับเบอร์ติดต่อนะครับแม่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง
จ้า
ครับฝากติดตามช่องผู้บ่าวนายฮ้อยไว้เด้อพี่น้อง
โอ้ยห่วงกินหลาย
<laughs> มีควายงามมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ แม่นี่ก็เป็นอีกสุดยอดแม่บอกอีกแม่หนึ่งครับ ถ้าพี่น้องท่านใดกำลังหาอยู่ก็แนะนำอยู่ครับ คืออยู่แม่นี่ครับ
กินหญ้าก็เก่งกินเฟืองก็เก่ง
กินหญ้ากินเฟื่องเก่งเนาะ เตรียมตัวเพิ่นดีเด้ครับ เหมาะที่สิเป็นแม่บอกอีหลีครับ
เลือกกัด
แม่ก็หลายเนาะ
แม่ไหว
เบิ่งครับ
เลือก
กินเก่งอีหลีแม่นี่ตัวงามเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งหน้าคอกหน้ารักได้เด้อครับบ้านท่ากระเสริม ตำบลเสือเฒ่าอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ
เลือกเลือก
สำหรับมื้อนี้แล้วพาเพิ่นกินหญ้าก่อนเนาะแม่เนาะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า